ตีเป็นโอห์มก็ 950 โอห์มนะครับ เติมมาที่ขดลวดนะครับ ทดสอบกดเปิดสวิตช์เบอร์ 1นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว DIY และท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ในคอม DIY เนี่ยจะพาไปซ่อมพัดลมตัวเล็กๆเครื่องนี้นะครับ ก็ยี่ห้อโยโย่นะครับ ขนาดใบพัด 12 นิ้วนะครับ อาการเสียของพัดลมเครื่องนี้ก็คือว่ามันไม่หมุนไฟไม่เข้านะครับวิธีการตรวจเช็คซ่อมอย่างไร ไปรับชมได้เลยนะครับ วิธีตรวจเช็คพัดลมอาการไม่หมุนไฟไม่เข้านะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราตรวจเช็คสายปลั๊กไฟของพัดลมก่อนนะครับ อันนี้ผมตรวจเช็คไปแล้วนะครับ ก็ดีอยู่นะครับ สายไม่ขาดในนะครับ แล้วสายปลั๊กเนี่ยสองเส้นนี้ไปไหนครับ อีกเส้นเนี่ยไปที่สวิตช์ใช่ไหมครับ สวิตช์เนี่ยก็คือสายลายตรงนี้นะครับ มันก็ยังไฟมารอนะครับ เวลาเราสับสวิตช์เนี่ย มันก็จะจ่ายไฟให้แต่ละ speed นะครับสามสายนี้คือสาย speed ของมอเตอร์นะครับ ก็คือเบอร์1นะครับ เวลาเรากดเบอร์1ปุ๊บเนี่ย ไฟมันก็จะไปที่ speed ที่1 speed low นะครับ speed ที่ 2 ก็คือ speed medium นะครับ speed ที่ 3 ก็คือ speed high นะครับ อันนี้ผมวัดดูแล้วครับสวิตช์ดีอยู่นะครับ แล้ววัดไอตัว ขดลวดนะครับ choke 1 choke 2เนี่ยก็ดีนะครับ ก็วัดคอมกับเบอร์ 1 เบอร์ 2นะครับ แล้วก็เบอร์ 2 เบอร์ 3 แล้วก็วัดเบอร์ 1 กับเบอร์ 3 นะครับ ผมก็มีคลิปที่ผมวัดสาย speed ของมอเตอร์เนี่ยอยู่นะครับ ก็สามารถกดตัว i ด้านบนขวางคลิปนี้ไปดูได้เลยนะครับ ก็ตัดสายสีขาวนะครับ ที่มาจากมอเตอร์เนี่ย ซึ่งมันจะเป็นสาย common ของมอเตอร์นะครับ แล้วมันจะไปต่ออยู่กับสายปลั๊กนะครับ ก็คือสาย neutral นะครับ ก็ผมจะตัดแค่เส้นเดียวนะครับ ก็คือเส้นสีขาวนี้นะครับ ผมใช้เป็นมัลติมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ปรับไปย่านวัดค่าความต้านทานนะครับ นี่ครับสัญลักษณ์โอห์มตรงนี้นะครับ แล้วก็วัดนะครับ สายเส้นสีขาวนะครับ นี่ครับ แล้วก็สายสีเขียวตรงนี้นะครับ ดูค่าความต้านทานนะครับว่ามันจะขึ้นมาที่เท่าไหร่นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าเทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับ เห็นไหมครับ เทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับ นี่ครับกระปุกเฟืองทรายเนี่ยกดไม่ลงนะครับ ก็ให้เราถอดไอชุดกระปุกเฟืองทรายออกมาก่อนนะครับ มันก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ นี่นะครับ ถอดมาก่อน มันน่าจะติดกระปุกเฟืองทรายนะครับ จริงๆเนี่ยต้องกดลงครับกระปุกนี้ครับเดี๋ยวลูกปืนมันจะเด้งออกนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มันติดตรงนี้นะครับ อันนี้เฟียงถ้วยนะครับ เนี่ยด้านหลังมันจะมีไอจุดหัวสายนะครับ หรือว่าจุด terminal นะครับ ก็คือจุดที่เอาสายไฟเนี่ยมาต่อกับเส้นลวดนะครับ นี่ครับสังเกตครับเนี่ยเทอร์โมฟิวส์จะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยสี่เหลี่ยมขาวๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดสายเส้นขาวๆที่เป็นขาเทอร์โมฟิวส์เนี่ยมาจ้ำกันนะครับ ซึ่งเป็นการต่อตรงนะครับ เอาไฟเข้าขดลวด run เลยนะครับ ดูครับว่าไอ้มอเตอร์เนี่ยมันจะกลับมาทำงานหรือไม่นะครับ ก็จะตัด cable tie ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้มันกรอบมันหักแล้วนะครับ ก็เอาเทอร์โมฟิวส์ออกมานะครับ เนี่ยมันมีขาสองขาครับเทอร์โมฟิวส์ จะตัดขาเทอร์โมฟิวส์สองขาเนี้ยมาจ้ำกันเลยนะครับ แล้วก็ตัดเลยนะครับ ทดลองดูนะครับ จะปลอกสายนะครับ นะครับปลอกสายสองเส้นนี้นะครับ แล้วก็ลองมาจ้ำกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาจ้ำเลยครับ ครับ ครับ ลวดขาดครับ เพื่อนๆสามารถกดไลค์นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนายคอม DIY นะครับ ปัญหาตอนนี้ก็คือว่าไอ้เส้นลวดทองแดงเนี่ยมันขาดนะครับ ก็คือมันขาดออกจากสายไฟที่เชื่อมต่ออยู่กับขาเทอร์โมฟิวส์นะครับ วิธีการแก้ไขเนี่ยผมก็ต้องเอาสายไฟเนี่ยไปบัดกรีเชื่อมต่อใหม่ที่เส้นลวดทองแดงนะครับ แบบนี้ก็คืองานงอกนะครับ เวลาเราตัดเนี่ยก็ควรระวังด้วยครับ มันกระชากสายนะครับ มันก็เลยหลุดนะครับ ไปทำกันเลยนะครับ เมื่อกี้เส้นลวดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วผมเนี่ย ขัดไปนะครับ มันขาดอีกนะครับ ก็เลยมาขัดตรงนี้นะครับ การต่อเส้นลวดทองแดงของขดลวดพัดลมเนี่ย ก็ให้เราขูดก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีฉนวนนะครับ เนี่ย ขูดเบาๆนะครับ ถ้าแรงเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะขาดอีกนะครับ ขูดเบาๆนะครับ แบบนี้ก็พอแล้วนะครับ นี่ครับจำเลยนะครับปึ๊บเดี๋ยวมาที่ขดลวดนะครับ เล็กมากอย่าให้โดนโครงนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมวัดค่าความต้านทานรวมของมอเตอร์พัดลมลูกนี้ไปนะครับ ซึ่งวัดสาย2เส้นที่มาเข้า capacitor นะครับ มันจะบ่งบอกค่าความต้านทานรวมของมอเตอร์พัดลมนะครับมอเตอร์มันมีขดลวด4ขดนะครับ ก็จะมีขดลวด run choke 1 choke 2แล้วก็ขดลวดสตาร์ทนะครับ ก็เนี้ยผมได้ทำการ ต่อตรงไปนะครับก็คือเหมือนกับเราต่อตรงมอเตอร์รัดเทอร์โมฟิวส์นะครับเข้าที่ขดลวดเลยนะครับโดยสายเส้นสีขาวเนี่ยมันจะเข้าที่ขดลวด run นะครับ ผมจะวัด ค่าอีกครั้งนะครับก็คือ2สายจากมอเตอร์ที่มาเข้า capacitor นะครับ เราจำง่ายๆนะครับก็วัดสายเส้นสีขาวกับเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นมัลติมิเตอร์ดิจิตอลนะครับก็ปรับไปย่านวัดค่าความต้านทานหรือค่าโอห์มนะครับ ดูนะครับว่าค่ามันจะขึ้นอยู่ที่กี่โอห์มนะครับโดยปกติเนี่ยค่าความต้านทานรวมของขดลวดมอเตอร์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ800โอห์มถึง 1,000 โอห์มนะครับหรือ 1K โอห์มนั่นเองนะครับ โอ เคนี่ครับสายเส้นสีขาวนะครับแล้วก็ สายเส้นสีเขียวนะครับ ค่าความต้านทานขึ้นมาอยู่ที่ 0.950 K โอห์มนะครับก็คือกิโลโอห์มนะครับตีเป็นโอห์มก็950โอห์มนะครับ ก็ปกตินะครับใช้ได้นะครับ ก็วัดสาย common นะครับคู่กับสาย speed ทั้ง3เส้นของมอเตอร์นะครับผมวัดสายเบอร์1นะครับ ค่าความต้านทานขึ้นมาอยู่ที่626โอห์มนะครับ ต่อไปครับ วัดเบอร์2นะครับ ค่าความต้านทานขึ้นมาอยู่ที่535โอห์มนะครับ และสุดท้ายครับ เบอร์3นะครับ ค่าความต้านทานขึ้นมาอยู่ที่427โอห์มนะครับมันก็จะเรียงจากมากไปหาน้อยนะครับเบอร์1เนี่ยจะมีค่าความต้านทานที่มากที่สุดนะครับเบอร์2ก็จะรองลงมานะครับเบอร์3ก็จะมีค่าความต้านทานที่น้อยที่สุดนะครับต่อไปครับผมก็จะต่อสาย neutral นะครับหรือว่าสาย common นะครับ นี่ครับ ผมจะใช้วิธีเหมือนกับคลิป EP ที่แล้วนะครับที่ผมต่อสายโดยการใช้หมวกย้ำสายนะครับที่ช่างเขาแนะนำนะครับมันจะว่าเดียวดีนะครับหมวกแบบนี้นะครับก็เป็นเบอร์อะไรครับเบอร์2.5นะครับใส่2.5ครับปึ๊บ กลางหน่อยนะครับใส่เลยนะครับ ก็เอาสายมาใส่เลยครับ สายใส่แบบนี้นะครับ สายใส่แล้วก็บีบนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับตัวเดียวครับไม่ต้องตัดตีไม่ต้องใส่ข้อหมดนะครับวิธีนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสาย common ของมอเตอร์นะครับ ไปเข้าที่ขดลวดตรงนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยผมก็จะเสียบปลั๊ก ทดสอบพัดลมเครื่องนี้นะครับว่ามันจะหมุนหรือเปล่านะครับ คือว่าเราได้จ้ำสายต่อตรงไปแล้วนะครับแทนเทอร์โมฟิวส์นั่นเองนะครับ นี่ครับเสียบปลั๊กนะครับ พัดลม หมุนนะครับมอเตอร์ทำงานนะครับอันนี้ผมกดสวิตช์เบอร์3ค้างไว้นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบทุก speed เลยนะครับ ผมทดสอบกดเปิดสวิตช์เบอร์1นะครับ โอเคครับใช้งานได้ครับ ต่อไปนะครับผมทดสอบกดเปิดสวิตช์เบอร์2นะครับ ใช้งานได้นะครับ และสุดท้ายครับผมทดสอบกดเปิดสวิตช์เบอร์3นะครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมต่อสายจากไอ้ขดลวดเนี่ยเส้นลวดนะครับมาที่สายไฟเส้นนี้แล้วนะครับ พร้อมจะเข้าเทอร์โมฟิวส์แล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องทดสอบก่อนนะครับว่าไอ้สายที่มันต่อเส้นลวดตรงนี้ มันใช้ได้หรือเปล่านะครับก็เราไม่ต้องมาแก้ทีหลังนะครับ เราก็คีบไว้ครับ แล้วลองเปิดนะครับ ใช้ได้นะครับ เบอร์1ใช้ได้ครับเบอร์2ครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ เบอร์3ครับ ใช้ได้ครับเดี๋ยวเราก็ต่อเทอร์โมฟิวส์นะครับ ผมได้ต่อไอเทอร์โมฟิวส์อันใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ก็บัตรกรีทั้งสองขาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะไปทดสอบก่อนนะครับ ว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ ละ ทดสอบกดเปิดสวิตช์เบอร์1นะครับ มอเตอร์หมุนนะครับ ต่อไปครับเปิดเบอร์2นะครับ ทำงานปกติครับ สุดท้ายครับเปิดเบอร์3นะครับ สีดำๆนะครับ โอเคใช้งานได้นะครับก็ต่อสายมาจากไอ้เส้นลวดตรงนี้ครับ มันอันเล็กนะครับ เดี๋ยวก่อนเทอร์โมฟิวส์เก่าอยู่ไหนเอ่ย เทอร์โมฟิวส์เก่านี่ครับ เทอร์โมฟิวส์เก่าอยู่ตัวนี้นะครับ โอเคครับส่วนค่ามันเนี่ยผมก็ได้ทำ คลิปที่ผมเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์มาหลายคลิปแล้วนะครับก็ไปดูได้ครับใน playlist ซ่อมพัดลมนะครับ Fan Repair นะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็ทำการ รวบสายไฟเรียบร้อยนะครับ จริงๆให้ดีกว่านี้ต้องใช้ท่อฉนวนทนความร้อนนะครับอันนี้ผมใช้เป็นท่อหดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เอาสายไฟเนี่ยต่อกับเทอร์โมฟิวส์ไปนะครับแกนพัดลมก็ลื่นปกตินะครับ เมื่อกี้ก็เอาน้ำมันหยอดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเลยนะครับ เสียบปลั๊กแป๊บหนึ่งนะครับ ทดสอบกดเปิดสวิตช์เบอร์1นะครับ โอเคครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไปครับ ทดสอบกดเปิดสวิตช์เบอร์2นะครับ โอเคครับ ใช้งานได้นะครับและสุดท้ายครับ ทดสอบกดเปิดสวิตช์เบอร์3นะครับ เบอร์3ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เทอร์โมฟิวส์อันใหม่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ควรให้แนบชิดติดกับขดลวดนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ โดยรวมแค่นี้นะครับ ก็ต่อสายนะครับ ก็ใคร อยากทำตามก็ทำได้นะครับ แต่ต้องระวังนะครับ เรื่องของไฟฟ้านะครับ ถือว่าเป็นงาน DIY นะครับ สนุกสนุก เผื่อเราทำไปเรื่อยๆนะครับชำนาญก็กลายเป็นอาชีพได้นะครับ ประกอบกระปุกเฟืองส่ายนะครับมาทดสอบดูนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ก็คือว่ากระปุกเฟืองส่ายของพัดลมเครื่องนี้ ไอ้ฝาตรงนี้ครับ มันบุบนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมได้ซ่อมแซมชุดกระปุกเฟืองส่ายของพัดลมเครื่องนี้ไปนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยมันกดล็อกกดสายไม่ได้นะครับ ก็เพราะว่าไอ้แกนเฟืองเนี่ยมันไปติดอยู่กับ ฝาครอบกระปุกเฟืองส่ายนะครับไอ้ตรงเนี้ยผมก็เลยใช้ไฟลนนะครับ ขยายรูมันนิดนึงนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเป็นวงกลมนะครับ ใช้ไปนานๆเนี่ยไอ้รูฝาครอบเนี่ยเป็นวงรีนะครับทำให้มันไปบีบกับไอ้แกนเฟืองนะครับ ด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีถ้วยเฟืองใช่ไหมครับถ้วยเฟืองเนี่ยก็จะเชื่อมต่ออยู่กับ รับแรงมาจาก ไอ้แกนเพลาของมอเตอร์นะครับ ถ้าไอ้ตัวนี้มันติดเนี่ยมอเตอร์ก็หมุนไม่สะดวกนะครับ ไม่เต็มที่นะครับ อาจจะทำให้เทอร์โมฟิวส์ขาดได้เลยนะครับ ปัญหาเล็กๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ชุดกระปุกเฟืองส่าย โอเคครับ เดี๋ยวผมทดสอบกดเปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ลองกดใส่ดูนะครับ อันนี้กดล็อกอยู่นะครับกดส่ายครับ ว่ามันจะสามารถส่ายซ้ายขวาได้ปกติไหมนะครับ กดเบอร์3เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดล็อกดูนะครับ นี่นะครับ ก็ล็อกได้ปกตินะครับ กดทรายนะครับ โอเคครับล็อกก่อนนะครับ ก็ประกอบพัดลมกลับก็เสร็จสิ้นนะครับ โอเคนะครับผมประกอบพัดลมเครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเนี่ยก็จะทดสอบหลังซ่อมนะครับเสียบปลั๊ก ทดสอบกดเปิดสวิตช์เบอร์1นะครับ โอเคครับใช้งานได้นะครับต่อไปครับทดสอบกดเปิดสวิตช์เบอร์2นะครับ โอเคครับใช้งานได้นะครับ และสุดท้ายครับทดสอบกดเปิดสวิตช์เบอร์3นะครับ โอเคครับเบอร์3ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ลองกดใส่ดูนะครับ โอเคครับก็สามารถส่ายซ้ายขวาได้ปกตินะครับ เครื่องนี้ก็ไล่ตั้งแต่ ไอสายขดลวดของ stator เลยนะครับกดล็อกนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับพัดลมเครื่องนี้ก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครเห็นว่ามันมีประโยชน์เนี่ยก็สามารถกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามได้นะครับ
ถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดไลค์นะครับกด Subscribe ติดตามได้นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนายคอม DIY นะครับสำหรับวันนี้นายคอม DIY สวัสดีครับ